Hello everyone ผมจะมาบอกการใช้เวลากับการที่จะปลดล็อกตัวนี้ ซึ่งผมเสียเวลากับมันประมาณ เก้าสิบ นาที ในการปลดล็อก ซึ่งใช้เวลาประมาณ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ วิ ไม่ต้องพูดละจบ เริ่มออกล่าเลย ผู้มายืนมาแล้วจ้า จะเร็วพอปะวะ ออกล่าไปพร้อมกับ โอ้โห กระเด็นเลย ไม่เคยเห็นไดโนเสาร์ที่โหดขนาดนี้มาก่อน กัดทีคือกระเด็น อย่างเดียวกระเด็น นิวสาเลือดมี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ไอ้นั่นมี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บอกเลยคุ้มค่า แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึง พอดีสมัยนี้มันเกรียน พอ ตัวอะไรวะ เดี๋ยวกัดแม่งเลย อืม เจอละ โอ้ประเด็นเสียงโคตรดัง เปิด เปิดกลิ่น โอ้โห อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวดูเสียดูการเสียเวลาการวิ่งดิ โอ้โห พูดคำเดียว โคตรเสียเลย มองไม่เห็น โอ้ย โอ้โห เต็มเลย แล้วใครจะล่าทันวะ วิ่งโคตรแรงอะ ตาย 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 วิ่งอะมึงอะ ตาย ตายหนึ่ง อันนี้ไม่เกี่ยว เอาล่าตัวนั้นก่อน <laughs> สะใจจริงๆ หยุดก่อน เหนื่อยแล้ว เหนื่อยพออะไรเงี้ย โอ้ย ไม่หยุดเหรอ พอแรงละ แรงหมดเลยเนี่ย กดวิ่งข้างไวรัวๆ ก็ยังขึ้นอยู่ไวๆ หมดแรงพอตัวเลย อาหารก็อดแดก ความสะใจเน้นๆ เราเจอขาไวๆอย่างเงี้ย เหนื่อยแรงพอตัว วิ่งไม่ได้อีก สตามิน่าแม่เพิ่งขึ้น เป็นได้กับเกมบางเกม มาตายสามตายตายหนึ่ง เออช่างเถอะ เราก็ต้องเดินทาง ไปอยู่ดี ซึ่ง ที่ไม่ใช่ไอ มีอะไรเนี่ย มายังกาซอรัส เราได้เป็นกิก้าเลย แต่ไม่ใช่ว่าใจดี โคตรเปลืองแรง เปลืองแรงโคตรเพื่อล่า ผ่านผ่านผ่านไปเจ็ดนาทีแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมมาเจอจุดที่เหมาะสำหรับการล่าอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ชาวบ้านเขาก็เล่นกีก้ากัน แต่เราก็แทะเอาแทะเอา เราไม่เดี๋ยวเพิ่งยุ่งเกี่ยวเลย เสียเลือด หนึ่งรวมหนึ่งลุมสาม แหมโหด มีแอร์โคลด้วย แต่เราก็ต้องวิ่ง โอมีเด่นขาคาด้วย แต่คาไม่ได้ดีนัก เสมอไป โห คนอื่นวิ่ง ส่วนเราก็หาเหยื่อ เพราะเราไม่ได้หิวมาก กินมาแล้ว เจอ วิ่งไวจังวะ โอ้ย วิ่งโคตรไวเลย ทำไมตอนเราเล่นมันไม่ไวยังวะ โอ้ ไวยังวะ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงว่ากูจะช้าไหมโคตรช้าเลยเวรกรรม มัน ช้าอีก วิ่งไม่ได้อีก หาเหยื่อก็หายาก ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีถ้ามีก็คือมีแค่ตรงนั้นอะ เต็มเลย วิ่งไปหาไหม โอ้เกลียดจริงๆต้องมาวนวนวนเวียน แล้วเราก็จะเริ่มออกล่าอีกครั้งแต่ที่รู้มืดจัดๆเลย โคตรมืด แบบมืดเกิน เพราะฉะนั้นก็ มาดูกัน ดมกลิ่นกันเปิดกลิ่นก่อน กลิ่นที่ไม่จำกัด อืมน่าสนใจดี โผล่มา จากไหนมันก็วิ่ง กลับมาแล้วเว้ย เหี้ยอะไร กลับมาแล้วไอ้เหี้ยจะกูตีหนึ่งครั้ง มึงกล้าเหรอไอ้เหี้ย วิ่งถึงอีกความเร็ว กลับมาอีกแล้ว โอ้ เวรกรรม กว่าจะล่าได้แต่ละตัวไอ้นี่อย่าเพิ่งก่อน โอ้โห สามัคคีกันจังวะ เออหนึ่ง จะหนึ่งแล้ว โอเคดูเรื่องกัน เอ้ย ความเร็วหายแต่เราก็กดวิ่งได้ไม่จำกัด อ่านั้นอ่านั้นพักก็ แล้วก็ลุยเลยใส่เลย พักกับมึงอ่ะ โอ้ กูวิ่งไม่ได้อีก วิ่งได้อีกวิ่งไปไกลมึง ลาตัวนี้ก็ได้ กูวิ่งไม่ได้ หาอะไรใกล้ๆกูก่อน กลิ่นมึงก็ไม่ให้กู เนาะ ดูกินหน่อยนี่ได้เท่าไหร่ โห เออ ไปก็ได้นะ แต่มันวิ่งหนีอ่ะ หมดแรงเลย เวรกรรม ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ ก่อนที่มันจะยาวเกินไป ไป